อโหทานัง
โหทานัง
ปรมัตถานัง
ปรมัตถานัง
ภิกขุสังเคนะ
ภิกขุสังเคนะ
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
วัตตเมธานัง
วัตเมธานัง
อาสวะ
อาสวะ
พยาวหัง
พยาวหัง
คุรุพันธานัง
คุรุพันธานัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
ทานของข้าพเจ้า
ทานของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ดุจดังดอกบัว
ดุจดังดอกบัว
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระสงฆ์
ขอบูชาพระสงฆ์
ขอบูชาเทพพรหมเทวา
ขอบูชาเทพพรหมเทวา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
น้อมจิตถวาย
น้อมจิตถวาย
หีบศพ
หีบศพ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
เพื่อเป็นประโยชน์
เพื่อเป็นประโยชน์
แก่พระพุทธศาสนา
แก่พระพุทธศาสนา
และสาธารณประโย
และสาธารณประโยชน์
ชน์ ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
ในการถวาย
ในการถวาย
หีบศพครั้งนี้
หีบศพครั้งนี้
ซึ่งเป็นหีบศพ
ซึ่งเป็นหีบศพ
โลงเย็น
โลงเย็น
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจา
ครอบค้รัวของข้าพเจ้า
ครอบครัวของข้าพเจ้า
มีแต่ความสุ
มีแต่ความสุข
ข มีแต่ความเจริญ
มีแต่ความเจร
รุ่งเรือง
ิญ รุ่งเรือง
ทุกโศก
ทุกโศก
โรคภัย
โรคภัย
เคราะห์เข็ญ
เคราะห์เข็ญ
เวรร้าย
เวรร้าย
ความไม่สบายกาย
ความไม่สบายกาย
ความไม่สบายใจ
ความไม่สบายใจ
ทุกข์กายทุกข์ใจ
ทุกข์กายทุกข์ใจ
ทั้งหลายทั้งปวง ขอจงออกไป
ขอจงออกไป
นับตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
จนตราบเท้า เข้าสู่พระนิพพาน ณ ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุดังๆ สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ได้อยู่ตรงไหน
แล้วก็ได้ที่โยงไปนำมาถวายหลวงพ่อท่านด้วยนะ ถวายหลวงพ่อท่านด้วย
จะเล่าอะไรฟัง
นั่นก็ได้
ก็ได้
ไอ้นี่หายไอ้ขนมก็ต้องมัด
เดี๋ยวก่อนเนี่ยถวายเลย
ตัวเนี่ยหายเลยจะหายเฉยเลย
อ้าวตั้งใจ ตั้งใจ รับประเคนพร้อมกันสาธุดังๆ สาธุ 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 ใครสาธุให้รวยทุกคน ใครสาธุให้เจริญรุ่งเรือง ใครสาธุให้ถูกหวยสามตัวตรงๆ อันนี้ดังกว่าเขานะ ต่อไปใครจะเจิมเรือนะใคร